นี่แหละค่ะ คาเฟ่สวยๆ สไตล์บ้านสวน โทนสีขาวเรียบๆ ประดับด้วยไม้ระแนง กระจกตาราง แนวสไตล์บ้านมูจิ ดูเรียบง่ายแต่สวยทันสมัยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนพาไปดูตู้อเนกประสงค์นะคะ ที่เขาเอาไว้ใช้ทำพวกอาคารร้านกาแฟร้านอาหาร ใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ตู้สั่งประกอบสไตล์คาเฟ่เก๋ๆ ขนาดความกว้าง 3.2 เมตร ความยาว 9 เมตร และความสูง 2.6 เมตรค่ะ ด้านในประกอบไปด้วยไฟกล่อง 6 หลอด มีไฟกลมๆ ประดับเพิ่มตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ มีพัดลมดูดอากาศ ติดแอร์เพิ่ม ในส่วนของผนังจะเป็นผนังไอโซวอลกันความร้อนอย่างดี มีจุดเสียบปลั๊กหลายจุดแถมมาพร้อมเลยค่ะ พื้นเป็นพื้นซีเมนต์บอร์ด ปูทับด้วยกระเบื้องลามิเนต ติดบัว PVC และยาแนวมาให้เรียบร้อย หน้าต่างและประตูใช้กระจกหนา 6 มิลลิเมตรค่ะ ประตูด้านหน้าจะเป็นกระจกนะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังเนี่ยจะเป็นบานทึบ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้างานที่บ้านลูกค้าตอนติดตั้งเสร็จกันค่ะ นี่แหละค่ะ คาเฟ่สวยๆ สไตล์บ้านสวน โทนสีขาวเรียบๆ ประดับด้วยไม้ระแนง กระจกตาราง แนวสไตล์บ้านมูจิ ดูเรียบง่ายแต่สวยทันสมัยมากๆค่ะ ข้อดีของตู้ประกอบนี้นอกจากจะสร้างเสร็จเร็ว ติดตั้งง่าย เคลื่อนย้ายก็ง่าย แถมงบประมาณก็ยังไม่บานปลายด้วยนะคะ หวังว่าจะพอเป็นไอเดียสำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถทักไปสอบถามได้ตามไลน์ที่ฝนแจ้งไว้ด้านล่างเลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ